ThirdCredit บริษัทสินเชื่อนวัตกรรมใหม่ มาพร้อมการลงทุนในระยะสั้น ผ่านแอปพลิเคชันที่ทันสมัย ใช้ง่ายสำหรับทุกเพศทุกวัย ให้บริการด้านการเงินภายใต้ 3 Product Product ที่ 1 บัตรเครดิต Product ที่ 2 สินเชื่อส่วนบุคคล Product ที่ 3 สินเชื่อ SME Loan ThirdCredit มาพร้อมแอปพลิเคชันให้บริการทุกผลิตภัณฑ์ทางการเงิน ใช้ง่ายแค่ปลายนิ้ว และพัฒนาบุคลากรควบคู่กัน พร้อมเปิดตลาดในเมืองไทย โดยมีสำนักงานใหญ่ย่านราชประสงค์ บริษัทได้นำพาแนวคิดและนวัตกรรมด้านการเงินจากหลายประเทศ มารวมในแอปพลิเคชันชื่อว่า ThirdCredit ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android โหลดได้ฟรีทุกระบบใช้ง่ายไม่ยุ่งยาก และมีทีม support ครบทุกส่วนงาน เพื่อตอบสนองการให้บริการสินเชื่อ ฝาก ถอน และทุกผลิตภัณฑ์ทางการเงินให้คนไทยทั่วประเทศ เรามุ่งเน้นให้คนไทยได้รับสินเชื่อที่มีคุณภาพ และต่อยอดพัฒนาธุรกิจได้ทุกกลุ่มอาชีพ เพราะเราเข้าใจคนที่อยากมีเครดิต ThirdCredit Application